ปฏิทินรอบ portfolio ใน tcas หกสิบเจ็ด มาแล้วนะคะ หก มหาวิทยาลัยนำร่องประกาศออกมาก่อนเลย แล้วเรามาดูกันว่ามหาลัยไหนเปิดรับในช่วงไหนบ้างนะคะ มหาวิทยาลัยแรกค่ะ แม่โจ้ แม่โจ้จะเปิดรับ สอง ช่วงนะคะ ครั้งที่ หนึ่ง วันที่ หนึ่งถึงสามสิบ กันยานะคะ ครั้งที่ สอง วันที่ หนึ่งถึงสามสิบ พฤศจิกานะคะ ต่อไปค่ะมบุรพา บุรพาจะเปิดรับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาค่ะ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกานะคะ ต่อไปสวนดุสิตค่ะ สวนดุสิตจะเปิดรับตั้งแต่วันที่ สอง สิงหายาวไปจนถึง สิบแปด มกราปีหน้าเลยนะคะ ต่อไปค่ะ คณะแพทย์รามามหิดลนะคะ จะเปิดรับวันที่ สอง ถึง สิบหก ตุลานี้นะคะ ต่อไปค่ะ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ วลัยลักษณ์จะเปิดรับตั้งแต่วันที่ เก้า กันยาเป็นต้นไปนะคะ ต่อไปคือมหาลัยสุดท้ายที่ประกาศออกมาล่าสุดเลยนะคะ ก็คือสวนสุนันทา สวนสุนันทาเนี่ยจะเปิดรับตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด สิงหานะคะ
รอบ portfolio อย่างที่ทำไปหลายคลิปมากแล้วนะคะ น้องสามารถสมัครโดยตรงกับทางมหาวิทยาลัยได้เลย เราจะเห็นว่าแต่ละช่วงของมหาวิทยาลัยที่เปิด อย่างเช่นมหาวิทยาลัยที่เปิดยาวมากๆเลยเนี่ย น้องต้องติดตามดีๆนะคะว่าคณะสาขาภายใต้มหาวิทยาลัยนั้นเนี่ยเปิดรับสมัครในช่วงไหนบ้าง ไม่ได้หมายความว่ามหาลัยทุกคณะสาขาของเขาเนี่ยจะเปิดรับในช่วงเดียวกันก็คือเปิดกว้าง open ขนาดนี้เลยนะคะ แต่ละโครงการที่เขาเปิดรับสมัครจะมีช่วงเวลาที่กำหนดอยู่ เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นแค่ปฏิทินคร่าวๆนะคะว่ามหาลัยจะเปิดรับตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่บ้าง แต่แต่ละโครงการก็ขึ้นอยู่กับคณะสาขาที่กำหนด เพราะฉะนั้นติดตามรายละเอียดโครงการดีๆนะคะ หลายมหาวิทยาลัยบางโครงการเปิดรับสมัครแค่ สาม วัน สี่ วัน เจ็ด วันอย่างเงี้ย ถ้าเกิดน้องส่งเอกสารหรือว่าทำ portfolio ไม่ทันก็จะเสียโอกาสตรงนั้นไปด้วยนะคะ อย่าลืมรอบ portfolio ยื่นได้หลายที่ติดได้ทุกที่แต่สามารถยืนยันสิทธิ์ได้แค่ที่เดียวนะคะ